เมทัลชีท PU foam มีเสียงดัง ผมเคยถูกด่าเพราะเรื่องนี้ครับ คลิป ในอดีตนะครับ ผมเคยทำเกี่ยวกับเมทัลชีท PU foam มีเสียงดังนะครับ โดยผมก็พูดโดยภาพรวมครับ ต่อจากนั้นผมถูกคนมาคอมเมนต์ โดยคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยเป็นช่างนะครับ บอกว่าผมเนี่ย นะครับโจมตีช่างด้วยกันบอกว่าเอ้ยคุณไม่เข้าใจเลยว่าเมทัลชีทมันมุงไป พอมันดังไปสักพักหนึ่งมันก็เข้าที่มันอยู่ตัวนะครับ วันนี้นะครับผมไม่อยากจะทำคลิปนี้ครับ แต่วันนี้นะครับมีคนส่งคลิปวิดีโอบ้านเขาดังลั่นมาให้ดูครับ จริงๆแล้วหลังจากคลิปวิดีโอนี้ผมปล่อยออกไปนะครับ ผมตั้งใจจะทำวิธีแก้ปัญหามาให้เพื่อนๆหรือว่าผู้ชมได้ชมนะครับ แต่ผมถูกด่านะครับ หาว่าผมโจมตีช่าง ผมรู้เลยครับว่ามันเป็นปัญหาอย่างหลักของช่างที่แก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมเก็บมาคิดในใจเลยว่างั้นก็ปล่อยมันไปแบบนั้นนะครับ ผมแก้คนเดียวพอใครอยากแก้ทักมาหาผมเดี๋ยวผมแก้ให้นะครับ ต่อจากนั้นผมก็เริ่มรับงานแก้หลังคาเมทัลชีทซึ่งไม่อยากจะเอามาบอกเล่าให้ฟังนะครับ แต่วันนี้ครับก็อดสงสารหรือว่าอดเห็นใจนะครับ ท่านผู้ที่ติดต่อเข้ามาไม่ได้ ผมจึงต้องทำคลิปนี้ออกมาเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงครับไปชมครับ
อันนี้ดังแรงมากนะครับ เพราะว่าผมถ่ายจากโทรศัพท์ นะครับ อีกเครื่องหนึ่ง โอ้โหนะครับอันนี้เสียงครับ
ในคลิปวิดีโอก็นะครับจะเห็นว่า แฟนเพจหรือว่าผู้ติดตามผมเนี่ย FC ผมเนี่ยนะครับส่งคลิปวิดีโอมาให้ดูนะครับเสียงก็ดังมากนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนี้นะครับ หลักการของการที่ เมทัลชีท PU foam ดังเนี่ยมีอยู่ 3 ปัญหาหลักใหญ่ๆนะครับ อันดับแรกครับ สำคัญมากครับ แผ่นและ PU foam ไม่ได้มาตรฐานนะครับ แผ่นและ PU foam ไม่ได้มาตรฐานก็คือแผ่นเมทัลชีทที่บางแล้วก็คุณภาพต่ำนะครับ ขั้นตอนหรือกระบวนการการผลิตเนี่ยครับจะมีการผสมเจ้าตัว เหล็กเนี่ยมากกว่าเนียมนะครับ เมื่อมี เหล็กเนี่ยมากกว่าอลูมิเนียมมากจนเกินไปเมทัลชีทเนี่ยจะประกอบด้วยเหล็กและอลูมิเนียม ถ้าปริมาณเหล็กมากกว่าอลูมิเนียมมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้การสะสมความร้อนเนี่ยสูงนะครับเพราะนั้นเมื่อมันผสมเหล็กมากเกินไปเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดการลั่นเนี่ยมันเลยดังได้มากกว่านะครับเจ้าตัวเมทัลชีทที่ผสมอลูมิเนียมเยอะเราไปสั่ง เมทัลชีทเนี่ยนะครับเราจะได้ยินทาง โรงงานหรือว่าโรงรีดเนี่ยเขาแจ้งว่าเหล็กนอกนะเหล็กนอกในที่นี้หมายถึงเหล็กที่ไม่ได้มอกนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีมอกเมื่อไหร่เนี่ยนะครับโอกาสที่จะดังเนี่ยมีสูงแต่เดี๋ยวนี้เหล็กนอกก็มีหลายยี่ห้อนะครับก็ต้องลองถามผู้ผลิตดูก่อนว่าถ้าเป็น PU foam ร้านเขาเนี่ยจะดังไหมถ้าดังแล้วสามารถเคลมได้ไหมนะครับอันนี้คือผมสรุปให้นะครับว่ามาปัญหามาจากตัวแผ่นหลังคาแล้วก็ PU foam ครับสาเหตุที่2ก็จะมาจากนะครับโครงหลังคาโครงหลังคาเช่นโครงหลังคาบิดโครงหลังคาแอ่นหรือโครงหลังคาไม่ได้รูปอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของปัญหาหลังคาเมทัลชีทครับที่ทำให้เกิดการลั่นครับอันดับต่อมาอันดับสุดท้ายครับอย่างที่3นะครับที่เจอบ่อยก็คือการติดตั้งแผ่นหลังคาโดยการขันสกรูแน่นเกินไปนะครับเมื่อขันสกรูแน่นเกินไปก็จะทำให้แผ่นบางช่วงเนี่ยเกิดการแอ่นหรือการบีบรัดมากกว่าปกตินะครับ พอถึงเวลาก็เกิดการลั่นการดังขึ้นมาครับเดี๋ยวนี้เรามาดูวิธีแก้ไขนะครับผมแนะนำให้ง่ายๆอย่างนี้ครับอันดับแรกนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าปัญหามันมาจากแผ่นหรือเปล่ากรณีเราซื้อมาติดตั้งนะมันเสียงดังวิธีง่ายๆครับคลายสกรูที่ยึดลงแปรทุกตัวออกครับให้หลวมนะครับพอคลายทุกตัวออกมาให้หลวมเนี่ยนะครับถ้ามันหายนะครับแปลว่ามาจากการติดตั้งการไขสกรูที่แน่นเกินไปหรือมาจากโครงเหล็กเพราะเวลาโครงเหล็กเนี่ยถ้ามันแอ่นปุ๊บพอเวลาเรายิงเนี่ยมันจะโหนแผ่นหลังคาให้ลงไปถูกไหมครับพอเราคลายออกมาแผ่นหลังคามันก็จะคืนตัวเสมอนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคลายสกรูออกมาให้มันหลวมแล้วหายดังนั่นแปลว่าเกิดมาจากโครงเหล็กที่แอ่นนะครับหรือเกิดมาจากการติดตั้งที่ขันแน่นเกินไปหลังจากมันหายแล้วเนี่ยพอเราคลายสกรูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูมาเช็คระดับโครงเหล็กครับว่าผิดปกติไหมถ้าโครงเหล็กไม่ผิดปกตินั่นแปลว่าการไขแน่นเกินไปนะครับแล้วเราก็ค่อยๆยิงสกรูคืนครับยางนะครับแตะหลังแผ่นหลังคานะครับกดลงไปนะครับนั่นแปลว่าใช้ได้แล้วนะครับต่อมานะครับถ้าเราคลายสกรูแล้วนะครับอยู่ในลักษณะที่หลวมแล้วแต่แผ่นหลังคายังเกิดการดังนั่นแปลว่าเกิดปัญหามาจากแผ่นหลังคานั่นเองครับส่วนในบางกรณีนะครับที่บางคนนะครับบอกว่าเอ้ยเอาสเปรย์ฉีดหรือว่าทำการใช้ เมทัลสติ๊กติดใต้ล่างและหายครับวิธีนั้นนะครับเป็นการแก้ปัญหานะครับการดังระหว่างหน้าเหล็กกับตัวแผ่น PU foam นะครับถามว่าถ้ามันเกิดเคสลักษณะนั้นแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้ครับแต่ที่ผมเคยเจอเคสลักษณะนั้นก็คือแก้ได้แค่บรรเทาครับแต่ไม่หายขาดครับอันนี้ก็ปัญหาผมอธิบายชัดเจนนะครับมาจาก3สาเหตุหลักทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแผ่นและ PU foam ไม่ได้มาตรฐานหัวข้อที่1ครับหัวข้อที่2ก็คือโครงเหล็กหัวข้อที่3ก็คือการติดตั้งที่ผิดนะครับเพราะนั้นจะมี3สาเหตุนะครับสำหรับนะครับปัญหาดังกล่าวนะครับกรณีแผ่นไม่ได้มาตรฐานเราจะทำอย่างไรนะครับเราจะทำอย่างไรในคลิปนี้ผมจะไม่ได้บอกไว้ครับผมเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งค่อยมาเฉลยให้เพื่อนๆหรือผู้ติดตามได้รับชมรับทราบในอนาคตนั่นเองครับ